Hello กาสวีดัสสวัสดีทุกคนครับก็อยู่ผมในรายการTCT-Caster เช่นเคยโอ้เย่และเกมที่คุยเอ้ยและคลิปที่คุยกันไม่จะมาเล่น <laughs> อันนี้น้องแม็กเรานะฮะน้องแม็กเรานะฮะ อันนี้ก็คือน้องออมน้องผม
สวัสดีค่ะ
ที่โดนแกล้งไปเมื่อตอนเช้า2 คลิป
และแกจะโดนถีบจ้า
<laughs> อันนี้คือน้องมุกเรานะครับ
สวัสดีค่ะ และแกจะโดน
วันนี้จะมาเล่นอะไรครับ
ตอนแอบ
เล่นตอนแอบนะครับ ยังเล่นได้อยู่ยังไม่มืด <laughs> มาโอ้น้อยออกกันแม็กไปเก็บโทรศัพท์ก่อน
เออ อยากลองเล่นตอนตี 3อ่ะ โหเล่นผีถ้วยแก้วดีกว่าเห็นไหม
นี่ตอนตีสามเหรอเฮ้ยคลิปเฮ้ยพอเราแคสนี้เสร็จแคสชาลีชาลีเปล่า
เอาดิเอา
แต่เราเล่นอันนี้ไปกดจบก่อนนะฮะอ่ะมาน้อยออกมามุกมาโอ้น้อยใครจะได้เป็นนะออกไปเลยน้อย
ออก
ออกยศอ่ะน้อยออกมาน้อย
เฮ้ยหยุดก่อนใครออกรอดนะ
เอาออกรอดกระแดะน้อยออก
ออก มุกออกเลย
พี่ตารอดแล้วพี่ตารอดพี่ตารอ
เมื่อกี้หนูออกขาวด้วย ปังฉุบ
อ่ะเอางั้นเสมอกันมาน้อย
น้อยออก
ออก
น้อยออก
น้อยออก น้อย
น้อยออก ดูเอ้ยยัง
เอาต่อน้อย
น้อยออก
ออก
แม็ก
แม็กรอดนะน้อย
น้อยออก
ออกอันนี้คลิปสุด
น้อยออก
ชุบ โอ้ยเป็นนะฮะโอเค
40 นะ40
40ได้เดี๋ยวต้องเราไปนับตรงโน้น โอเค ผมได้เป็นคนหานะครับท่านผู้ชม 1 2เอาไปพร้อมกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32น้องบอก40 34 35 36 37 38 39 40เอาแล้ว นี่ครับ จังหวะนี้ เอาไงเอาไง ต้องรอนะครับท่านผู้ชม แอบสุดแอบสุด มีไหม ไม่มี
ตอนนี้หนูกำลังจะไปซื้อของ
ไม่ใช่ปะ อยู่ไหนหมายหลบหมายหลบอันนี้น้องหมายแล้วหลบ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 ดิ
พี่แม็กซ์ แล้วพี่ต้าจะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะฮะโอเคอุ้ยเจอแม็กเอาโป้งแม็ก <laughs> โป้งแม็ก
แล้วที่เหลือ
หลบ
เจอยัง
หมายเล่นด้วยเหรอครับหมายเล่นด้วยเหรอ
เล่นด้วยค่ะ หนูเล่นด้วย
ปองออมปองมุก <laughs> เย
โอ้แอบอย่างเนี้ยน่ะ
้ โอเค คุณแม็กได้เป็นละอันนี้มีน้องใหม่มาด้วยสวัสดีกัน
สวัสดีค่ะ
ไปแม็ก40 เอาไก่ทีเดียวโอเคเอาละเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้บริเวณนี้กันนะฮะ เฮ้ยไม่เอามันต้องไว้ตรงไหนดีคุณผู้ชม จุดนี้ เราต้องแบบแอบแม็กหน่อย อ๋อนี่เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้กัน เราต้องไว้ตรงนี้อาจจะเห็นผมนะ เอาไม้ตรงนี้ออกโอเค ได้อยู่ ผมจะไปแอบตรงนู้นโอเค ไม่ต้องเข้ามาไป
โป้งออม ไม่อย่าบอกดิ ไม่หมายไม่ได้บอกรู้อยู่แล้วโป้งพี่ตา
โอ้โห
หมายบอกอะก็ไม่ได้บอก
คุณผู้ชม ไม่เนียนอะไรเลย
เออไม่ใช่เมื่อกี้หมายบอก อยู่ตรงนู้นหมายบอกอยู่ตรงนู้นแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนไงหมายบอกอยู่ตรงนู้นอย่างเดียวมาหมายไม่ได้ชี้
โอ้โห โอเค
โอ
โอเค้ วู้ต่อไปน้องใหม่แล้วเป็นนะ
โป้งพี่พานสิ
มาถึงก็ได้เป็นเลยน้องใหม่อยากเป็น
อ๋อ
เปลี่ยนที่
แล้วก็ตามหาโอเคป่ะ
เอ้ยห้ามขึ้นไปข้างบนห้ามขึ้นไปข้างบน
ไม่ใช่นั่นนะ
เราจะผจญภัยกัน หมายมันได้ยังไงเราจะผจญภัยเลยฮะ เราจะผจญภัยเลยเราจะไม่หาที่แอบแบบ
เอายัง เอายัง
save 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 เดี๋ยวมองที่ดีๆนะฮะโอเค ผมจะแอบ โอเค ผมที่โล่งนะคุณผู้ชม โอเค มองไม่เห็นเดี๋ยว ทำไมอ่ะ ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงอยู่โอเค เอาแล้วแม็กโดนแล้ว
โอเคเราหมายโป้งไม่เห็นหน้าเมื่อกี้ ตอนมันโป้งหรือยัง โป้งเห็นหน้า
ทำไมมาก็ เอา เดี๋ยวดีวะ มันจะมายัง
หมายไม่อยู่ตรงนู้น
เนี่ย มันมาแล้วมันยังไม่มีวันวันนี้ด้วยโยมโอ้ย เอาละไอออนโดนแล้ว มายังไง มาลุกดิ เอ้า โอเค จบ โอเค มาปิดคลิป มาดิ ไปดิ
ไป
โอเคมุกเป็นนะมุกเป็น
กัน ขอกล้องหน่อย
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ไป
ถือดีๆนะมุก
จ้า เราไปแอบกัน
ไม่ต้อง
เราจะไป นับเลขหากันนะ ว้า นี่คุณแม็ก
ถอดเลยก็ได้
ไปนับเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40ไป เอาแล้วนะ
ใครอะมุกใครเป็น
มุกเป็นจะไปหาแล้วไปหาเลยนะคะ มีใครอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ยสวัสดี
ตรงนี้ไม่มี
ใครอยู่เปล่า
ไม่มี
ปองออม ปองพี่ต้า เราหาเจอแล้ว
โอเค
สะใจ
โอ้โห แม่ไปหากันที่ไหนมาโอเค
ปองออมก่อน
จบคลิปก่อนไหมต่อไปเล่นชาลีชาลีนะฮะ
บายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนกับบ๊ายบาย
ย